สวัสดีจ้า สวัสดีตอนสายๆนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้มาพบพ้อกับชีวิตเห็ด Channel คือเก่าจ้ะ มื้อนี้เข้าผ้ากับปลาหาเห็ดเก่าจ้ะยังอยู่พะลานอยู่ คนก็หลายพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าสิได้เห็ดบ่เนาะจ้ะเนาะไปลุ้นนำกัน ไปกันเลยจ้า มาจ้ะ เห็ดดอกแรกของคลิปจ้ะละโงก ให้แม่เก็บนะจ๊ะนะ ใส่เลยจ้ะ นี่ได้มาแต่ลานล่างแล้วจ้ะนะปลาข้างล่าง ไปจ้ะไปดูน้ำกันอีกจ้ะ จ้ะแม่ก็พออีกแล้วจ้ะหมูหนึ่ง อันนี้เขาก็มาเลยจ้ะ จัดลูด
งัดบ่ได้
จ้ะดอกง่ายๆสวยๆ จ้ะเขาก็พออีกแล้วจ้ะหมู่ใกล้ๆกันนะจ๊ะนะ เด้อจ้ะเด้อมาเลยจ้ะ คนก็หลายหลายมื้อนี้จ้ะ มาลุ้นนำกันว่าสิได้เฮ็ดอีหยังแหน่เนาะจ้ะเนาะมื้อนี้เนาะ คนหลายแฮงจ้ะ นี่จ้ะอยู่ใกล้ๆกัน ขึ้นมากก็พอเลยนะจ๊ะเนาะ จ้ะเก็บทั้งทีอีก นี่นี่สองไข่จ้ะ อุ้ยสามจ้ะ เราแห้งมาได้ด้วยพี่น้อง คนหลายหลาย จ้ะ ทั้งพี่อีกจ้ะ อีกสองดอกนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ นี่จ้ะไข่เนาะจ้ะนี่ หมู่เดียวกันนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อน มันหกมาจ้ะให้เก็บออกมาให้เบิ่งพี่น้อง กล่องเขามานำบ่ได้จ้ะ นี่จ้ะ นี่จะไข่จ้ะ จ้ะพี่น้อง ไปจ้ะไปลุ้นน้ำกันอีก หมูใหญ่แห้งจ้ะ จ้ะพี่น้องให้ดูข้างผีอีกเนาะ มองนี้เป็นไม้ลับจ้ะพี่น้อง คนก็หลายหลายเขาไปเลย ง่ายๆจ้ะ นี่คือแห้งง่ายแห้งจ้ะพี่น้อง เอาไข่ง่ายก่อน นี่เขาเก็บมาได้ในป่าหกก็จะน้ำทายเนี่ย ปล่อยเลยจ้ะพี่น้อง คนมาคนมาจ้ะปากเสียงดังไม่ได้ จ้ะบานเนาะ กระตาไปเอามาจ้ะฝ้าฝ้า จ้ะทั้งนี้อีกแล้วจ้ะเนาะ อ๋อพี่น้อง เห็ดระโงก เดี๋ยวเขาจะไปปาดตีนนะจ๊ะเนาะฝ้า คนหลายแห่งจ้ะมันนี่ อีกสามดอกสวยๆจ้ะ เก็บเลยจ้ะ แม่พลอยเลยจ้ะพี่น้องบอกเฮงบ่ได้ คนอยู่จ้ะคนอยู่ แต่สะออนจ้ะ อีกหมู่หนึงจ้ะเก็บเลย นี่จ้ะดอกสองดอกสวยๆ จะหาต่อนะจ๊ะเนาะ บานเบิดจ้ะพี่น้องทางนี้ บานก็เอาจ้ะ บานจำจ้ะไม่ได้มาเมื่อเดียวนะจ๊ะเนาะ พี่น้องเอ้ย เห็ดก็ได้ นี่จ้า ได้เพิ่งฉาดจ้า ดอกน้อย จ้า ไงเพิ่นน่าจะเนาะ โอ้ยอยู่ในอุ้มในหกหกจ้ะ นี่อีกจ้ะสองดอก มาแล้วจ้ะพี่น้อง สีขาวจ้ะบานแล้ว บานก็เอาจ้ะ นี่ นี่จ้ะ บานอีกแล้วจ้า จูมก็บ่มีพี่น้อง บานดอกใหญ่ๆจ้ะ จ้ะพี่น้องบานเวิด นี่จ้ะ หมูบักใหญ่นะจ้ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้องดอกใหญ่ๆ โอ้ยจะเป็นคนมามานะจ๊ะเนาะ นี่อีกสองดอกจ้ะ โอ้ยปิ้งตำปนแซ่บจ้ะ แล้วท่านเคยลองก็ลองเลยจ้ะเด้อ โอ้ยดอกใหญ่แฮงพี่น้อง เอาใส่ถุงจ้ะ มาจากงูขาวแบบนี้จ้ะ งูขาวจ้ะพี่น้อง มันน่าจะมันแอบอยู่เนาะ โอ้ยแตกจ้ะ จ้า จ้ะดอกสวยๆจ้ะ ดอกเดียวอีกแล้วจ้า ดอกบานเพิ่นจ้ะ สีสวยๆเลย นี่จ้ะยอดเห็ดค่ะ นี่จ้ะกลางแดดเลยนะจ้ะเนาะ กลางทางก้นยางเลยจ้ะนี่ ดอกใหญ่ๆสวยๆ จ้ะ อีกสองดอกจ้า อาจารย์ตัวแม่เห็นแล้วจ้ะน้องเป็นโมเลยจ้า โชว์หน่อยโชว์หน่อย ใส่ละ นี่จ้ะอู้สวยๆมาจ้ะอีกสามจุ่มจ้ะ อ๋อสองจุ่มนะจ๊ะนะ จ้ะจุ่มนะ ระโงกจ้า ไข่ใหญ่ๆเลยจ้ะ ว้าพี่น้องมึงไข่ แต่คันเพิ่นลอกได้จังสีคือระโงกนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ สีเพิ่นจ้ะ สีเหลืองจ้ะ ดอกใหญ่ๆ เห็ดปวกจ้ะ อีกดอกนึงมาจ้ะนะ ดอกก็แข็งๆเลยจ้ะ อีกสองดอกจ้า จริงมันมีสามนะจ้ะถือกิน จ้ะเก็บเลยจ้าแม่พอแล้วจ้ะเนาะ ดอกสวยๆ แต่หมูเพิ่นเขาก็เก็บไปแล้วจ้ะเหลือตาเขาเนาะ จ้ะละโงกดอกนึงเก็บเลย เก็บละโงกเหลืองกันต่อจ้ะ อยู่ใจกันกับละโงกขาวหันนี่จ้ะ กระดิ่งร้อนเลยจ้ะ ติดหางใหม่นะจ๊ะเนาะ หมูขาวจ้ะดอกสวยๆใกล้กันนี่เป็นเห็ด หางเขียวจ้ะ จ้ะพี่น้อง สองดอกจ้ะสวยๆเลย นี่จ้ะนี่พอจะปาตีนนะจ๊ะเนาะ หมูขาวจ้ะ ดอกนึง นี่จ้ะ ไปจ้ะไปเบิ่งน้ำแม่นะจ๊ะเบิ่งน้ำแม่อีกจ้ะลงหัวขาวจ้ะแม่พอให้ลงหัวขาวจ้ะเนาะจ้ะ มากันจ้ะสามดอกงามเลยจ้ะ มันละโงกอีกแล้วจ้ะมันนี่ จ้ะเออดอกมันใหญ่จ้ะพี่น้อง แต่สะอ่อนนะจ๊ะเนาะ นั่นจ้ะ เอ้ย มาจ้ะ เขาไปให้เพิ่งกับพอละโงกแล้วนะจ๊ะเนาะมันเลยจ้ะ มันละโงกมัน มันไกลๆจ้ะ มาจ้ะอีกหมู่นึงนะจ้ะเนาะบ่ไกลกัน มันคันเบิดจ้ะ พี่อีก อีกจ้า จ้ะพี่น้อง มันคนอยู่ หมดแล้วจ้าดอกหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวเขาเก็บมาจ้ะเนาะ จ้าหมูคนนี้มาจ้ะเนาะ เฮ้ยมันจ้ะ สีเพิ่น สวยๆจ้ะสวย จ้ะ ขอปลาให้เผิงแล้วจ้ะ ไหนแล้วเนาะ ดอกแรกจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้า ผึ่งแดงนะจ๊ะเนาะเอาเครื่องกุ้งหมายเลยจ้ะ งูขาวจ้ะ เห็นสองดอกจ้ะ นี่มีอีกอยู่จ้ะ ขึ้นจ้าดอกงามๆเลยบัดนี้ นี่จ้ะ ถึงแต่จ้ะ ดอกไม้เพิ่นน่าจะเนาะ เขาดวงจ้ะ ดอกหั่นเถาเป็นไหนนะจ๊ะเนาะ มันคือเริ่มไหวแล้วเหรอจ้ะ แต่ดอกน้อยก็มีดอกเถาก็มี นี่จ้ะทั้งผีอีกเนาะ นี่จ้ะ ดอกจ้ะ จ้ะพี่อีก จ้ะ ไข่ละงอกจ้ะ จ้าดอกนี่ไง ละงอกขาวนะจ้ะ ผึ่งแดงจ้า จ้ะทั้งที่อีกสองดอก ผึ่งขาวดงจ้า ยังไม่ออกจ้ะ เหลืออีกจ้ะ จะไปสูนดอกน้อยเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ คืนนี้สูนมาได้กันเลยจ้ะฟอ นี่จ้ะพี่อี นี่จ้ะพี่น้อง จ้ะถอยแล้วนะจ๊ะเนาะ ต้องหันชาร์จแบตอยู่จ้ะไปเลยถ่ายเบิ่งนี่ติดอกน้อยๆงามจ้ะเฮ็ดเผิงเขาดงก็ได้ เฮ็ดเผิงดำพร้อมจ้ะ นี่จ้ะ เผิงขาลายนะจ๊ะเนาะ ค่อยตัดขาจ้ะ ตามันเต็มแล้วจ้ะเอาไว้ข้างนอก เดี๋ยวเอาเข้ามานำนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวจะเอาไปให้เบิ่ง มาได้หลายสันใดจ้ะ อีกจ้ะพี่ ยังอยู่ด้วยจ้ะเดี๋ยวนี่สองดอก ตัวนี้เป็นเห็ดผึ่งขาลายนะจ๊ะเนาะ จ้ะเจออีกแล้วจ้ะ นี่ดอกไงนะจ๊ะเนาะ อีกดอกนึง นี่จ้ะ ผึ่งแดงขาลายนะจ๊ะเนาะ ติดทางเอาไว้บ่ได้จ้ะดอกหน่อยก็ได้ พี่อีกจ้ะ นี่จะเห็ดออกใหม่แล้วจ้ะน้องวันนี้เนาะ เขาก็มีออกใหม่ก็มีจ้ะ โงกดงจ้ามัน สี่ดอกเนาะจ้ะเนาะ ตัวนี้งกสีตัวนี้สีสันสวยงามอีหลีจ้ะนี่ จ้าเห็ดก็เต็มตาเลยจ้ะพี่น้อง จนสีหล่นเลยจ้ะ งกดงอีกแล้วจ้ะพี่น้อง นะจ้ะ เห็ดผึ่งขาวสีชมพูจ้ะ นี่ พี่น้อง นี่ก็เอาแต่ดอกใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ดอกน้อยก็สู้เพิ่นหน่อยจ้ะ จ้ะพี่อีก อีกจ้ะ นี่ตรงนี้แล้วจ้า ผึ้งแดงแล้วจ้า มันกำลังออกนะจ้ะมีหมองเอาดอก ออกอีกรอบจ้ะ ตรงนี้แล้วจ้า อ่าจ้ะจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะจ้ะเนาะ วันนี้ก็เก็บเห็ดในวันที่หนึ่งสิงหาคม สองห้าหกสี่จ้า มาสรุปเห็ดกันเลยจ้ะนี่ ยอดเห็ดที่ได้มานี่จ้ะ นี่ของชีวิตเห็ดนะจ๊ะเนาะของช่องเนาะ เต็มตาจ้ะมาสองคนกับแม่จ้ะนี่ แม่เกือบเต็มจ้ะได้หลาย หลักๆก็เป็นเห็ดระโงกจ้ะ
ไปให้งามแม่บอกเลย
มื้อนี้มีแต่ดอกงามๆนะจ๊ะเนาะ มันคือเก่าจ้ะ คันชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในด้วยจ้า มื้อนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้ะสวัสดีจ้า